เฮงซวยจริงๆเลย สุดท้ายก็โดนไอพี่เต้มันหลอกให้มาจนได้ ไม่น่าเห็นแก่เบียร์ฟรีเลยแม่ง สุดท้ายก็ต้องมาซื้อเอง
40จ้า
ซึ่งมันบ้าเลย ไองานนี้เราก็ไม่ค่อยอยากจะมาเท่าไหร่ด้วย ถึงจะสนุกก็เถอะ แต่ตกดึกทีไรฝนตกทุกปี แต่ก็ช่างเถอะ ไหนๆก็มาแล้ว อยู่ต่ออีกสักพักก็ได้
ขอโทษนะคะไม่ใช่ก้าวหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่จริงๆด้วยที่ร้องเพลง cover ด้วยไง
ตัวจริงสวยกว่าในคลิป
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ แต่อย่างน้อยก็ยังมีอะไรดีๆแล้วนะ ปีนี้ไม่ค่อยมีของซื้อของขายอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่เลยฮะ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าปีนี้วงที่ชอบจะมาด้วยฮะ งั้นเดี๋ยวเตรียมลงไปหน้าเวทีดีกว่า วงต่อไปหรือเปล่านะ ขอไปหน่อยค่ะ ขอไปหน่อยค่ะ คิดถูกหรือผิดวะให้ลงมา ขอโทษหน่อยค่ะ จะถอยหลังก็ไม่ทันแล้ว ใครจะไปคิดว่าความบังเอิญอยากไปหน้าเวที จะทำให้ได้เห็นสองคนนั้นอยู่ด้วยกัน พอดีเลย พี่เชนเองก็ชอบน้องกี้อยู่แล้ว ส่วนเราก็กำลังคิดจะห่างจากน้องกี้อยู่พอดี ถ้าสมมติว่าปล่อยให้พี่เชนจีบน้องกี้ แล้วน้องกี้ไปเริ่มต้นใหม่กับพี่เชนได้ เรื่องของเรามันก็จะจบลงตรงนี้เลย ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำตอนนี้ก็คือห้ามเข้าไปยุ่งกับสองคนนั้น ตอนนี้เด็ดขาด ห้ามเข้าไปยุ่งนะ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือเดินไปอีกทาง ห้ามเดินเข้าไปหาเด็ดขาด เด้อ ไม่ได้สิ จะเดินเข้าไปหาแบบนั้นทำไมล่ะ ห้ามเข้าไปยุ่งแล้วสิ พอได้แล้ว
วงต่อไปที่ทุกคนรอคอยวง
ขอโทษจริงๆนะพี่แชน เมื่อกี้มีคนชนหลังเก้าอ่ะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรน่าไม่ต้องขอโทษแล้ว
เดี๋ยวก้าวลองหาในกระเป๋าดูก่อนนะว่าเขาจะมีทิชชู่หรือเปล่า โอ๊ย จะมีไหมเนี่ย กี้มีผ้าเช็ดหน้านะคะ เดี๋ยวกี้เช็ดให้นะคะ
โอ้ขอบคุณนะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่เช็ดให้เอง
พอแล้วล่ะขอบคุณนะ
ว่าแต่พี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่พี่เต้มันให้มาตามพี่อะ
โอ้ลืมมันไปเลยรีบไปหามันดีกว่าอ๋อเก้า ก็มากับเต้เหมือนกันใช่ไหม
อือฮึ
ถ้างั้นพวกเราไปหาเต้พร้อมกันเลยไหม
ไม่ล่ะ พี่เป็นคนเดียวเถอะก้าวเทพี่มันแล้ว
งั้นพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวเต้มันโกรธเขา
อยู่ด้วยกันสองคนจนได้ นี่น้องกี้ ถ้าเราอยากอยู่กับพี่เชนต่อ เดี๋ยวพี่บอกให้ก็ได้นะว่าพี่มันไปไหน เผื่อมันเป็นพี่เองที่มาขัดจังหวะเรา แล้วเป็นเราที่ยังอยากอยู่กับพี่เชนต่อ มันจะไปอยากอยู่กับพี่เขาต่อได้ยังไงล่ะ ในเมื่อพี่เชนที่ทำทุกอย่างให้ยังไม่รู้สึกอะไรเลย แต่กับพี่ก้าว ไม่ค่ะ ไม่ได้อยากอยู่ต่อด้วย แค่เห็นหน้าก็ใจเต้นตั้งขนาดนี้แล้ว จากนั้นฝนก็ตกลงมาเหมือนจะอยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันต่อไปอีก